จะทำอะไรก็ขอให้แต่ละคนมีความสำเร็จพอสมควร เศรษฐกิจพอเพียง คือทำให้พอเพียง ถ้าไม่พอเพียงไปไม่ได้ แต่ถ้าพอเพียง สามารถนำพาประเทศไปได้ดี ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จพอเพียง เพื่อให้บ้านเมืองบรรลุความสำเร็จที่แท้จริง พระราชดำรัส เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม 2548 วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ขอยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษาแบบอย่างกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ตั้งอยู่เลขที่ 239 หมู่ 3 หมู่บ้านป่าป๋วย ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน มีเนื้อที่ 153 ไร่ 23 ตารางวา จัดตั้งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2540 เปิดสอนทั้งหมด 2 หลักสูตรคือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปรัชญาวิทยาลัย เชิดชูคุณธรรม นำวิชา พัฒนาสังคม อัตลักษณ์วิทยาลัย จิตอาสา พัฒนาตน เอกลักษณ์วิทยาลัย พัฒนาคน นำวิชาชีพสู่สังคม วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้สู่กิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักสถานศึกษาพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีศักยภาพในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ สามารถพึ่งตนเอง และเป็นที่พึ่งให้บุคคลอื่นได้ รวมถึงเป็นผู้มีเหตุผล ปลูกจิตสำนึกในการช่วยเหลือแบ่งปัน รักสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมประเพณี และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดจนการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักโมเดลการปฏิบัติงาน 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ ดังนี้ วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง นำแนวทางข้างต้นมาใช้ควบคู่กับการสร้างองค์ความรู้ และคุณธรรมจริยธรรม สู่การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิต ใช้ทรัพยากรด้านต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยนำมาประยุกต์ใช้ในแต่ละด้าน ตามเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาพอเพียง ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา วิทยาลัยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนสถานศึกษาตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ในรูปแบบ PDCA โดยใช้ยุทธศาสตร์ นโยบาย และจุดเน้นของสถานศึกษา มาบูรณาการกับด้านงบประมาณ ที่มีการเบิกจ่ายและใช้งบประมาณอย่างเหมาะสม ในด้านวิชาการ ได้มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และสังคมแห่งการเรียนรู้ในแต่ละกิจกรรม ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน พร้อมจัดแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ วิทยาลัยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละวิชา ตามสมรรถนะของผู้เรียน มีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมสู่กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น โครงการเขียนแผนธุรกิจศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานและวิชาชีพ กิจกรรมการประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ กิจกรรมลูกเสือช่อสะอาด เป็นต้น โดยมีการดำเนินงานและติดตามอย่างเป็นระบบ เพื่อมุ่งเน้นผลลัพธ์ทางการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน และนำผลการติดตามมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยสนับสนุนกิจกรรมด้านการเรียนการสอน กิจกรรมนักเรียน ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรอาชีวศึกษา เช่น กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีจิตอาสา ทำประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ที่ส่งผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โครงการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ถือเป็นการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยมีการรายงานผลและการติดตามผลผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา มีแผนงานและโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจในการทำงานร่วมกัน มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างเหมาะสม ในการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม บุคลากรให้ความสนใจใส่ใจในการปฏิบัติงานตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และนำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การใช้ชีวิตและครอบครัวของตน ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์หรือภาพความสำเร็จ สถานศึกษาเป็นระเบียบปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารและบุคลากรในวิทยาลัย มีความรู้ ความเข้าใจอย่างถูกต้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ใช้เหตุผลในการปฏิบัติตน ปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น พร้อมกับการดูแลผู้เรียน มีความพอประมาณกับศักยภาพของตน รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการมีส่วนร่วมในการทำงาน เพื่อสร้างความสามัคคีและเกิดความเชี่ยวชาญต่อตนเอง ตลอดจนการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆในปัจจุบัน